ถ่ายรูปด้วยพูดด้วย
เดี๋ยว ถ่ายรูปด้วยพูดด้วย
ใช่แล้ว
เออ <laughs> อ่าพี่น้องเออ
รู้นะ เนี่ยลูกค้าสวยไงแล้วพูดด้วยสิ
พี่น้องมาดูนี
ฮะ เออดูลำไยด้วยดูเข้าด้วย
่ มาดูมาดู มาอยู่ลำพูนไม่เห็นนาเดี๋ยวนี้ผ่านมาทางนี้มาเห็นท้องนาข้าวสวย
พอพอนะถ่ายนะเขียวๆแล้ว
ใช่แล้ว
โอ
เน็ต้
ยข้าวก็เขียวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปกล้องกัน
ไหน เข้าจอเลย
เออ กันกล้องไปทางใด
ด้วย
เออ โอ้ย
<laughs> เออ
ภาพเหรอ เอ้ยกล้องกับไปทางใดเอ้ยกล้องมันไปทางหลัง
เดี๋ยวนะเปิดนะ
แต่ผมเลย
เออ
คีเปอร์คีเปอร์
เออ
ระวังคีเปอร์
ล้มละ
เออ พี่น้องเฮาเฮา
มามามาอยู่ตั้งเหนือเขามัน มา
นี่
ไม่เดินระวังเนาะ
กลางนากลางนาพี่น้อง
เออเป็นนาเป็นมันเขียวมันบรรยากาศฮื้ออ่ะ
อืมอืม บ่เห็นกลางนะ
เอาเอาเจ้ามันเข้าไปแล้วเจ้าอยู่เข้า
หืม
เออจะเดินเดินตามคันนาเลยว่าหกล้มหรอ
ด้วยกัน
ก็เฮาอยู่ตามคันนาถ้าถ่ายไปพุ่นเฮากับมาหันเฮานี่
คันนาเดิน
พี่น้องมาอยู่กลางนา
กล้องจ้องดูอยู่
นี่ลำพูนลำพูนลำพูนเอาพอลำพูนเด้ออยู่กลางนานะ ยายหน่อยอยู่กลางนาเด้อเดี๋ยวนี้นะใส่เสื้อแขนยาวเด้อ อยู่แต่ในห้องแอร์เดี๋ยวนี้มาออกนา พี่น้อง อยู่ลำพูนนะคะ นี่ ลำพูนลำพูนลำพูนอุ้ยอุ้ย ลำพูนลำพูนลำพูน เห็นไหมกระท่อมกลางนาก็มีเด้อพูนเด้อพูนเด้อ มีบ่าวหนุ่มโสดมาอยู่กลางนาก็มีเด้อพี่น้องใครจะมาก็มาเด้อหนุ่มโสดอยู่กลางนาหนุ่มโสดเมียเผลอนะคะ มาเด้อเด้อ มากินบะลำไย พี่น้อง ลำไยเก็บหมดแล้วค่ะลำไยอ่ะ
ขายเหมาไปละ
ขายมาหมดละ อืม กล้วยก็มีเด้อผ่านมาเดี๋ยวมาลักกล้วยก็มีเพิ่นปลูกสะไคร้ขายก็มีเด้อพี่น้อง ปลูกสะไคร้ขาย
ขายก็ จะปลูกใหม่
จะปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ขุดหมดแล้วค่ะเนี่ย
เออยังหมดเลย
โอ
เหลือหน่อย
้ นี่นี่นะ เดี๋ยวหมดนี่ก็จะปลูกอันนี้กำลังปลูกอันเนี่ย
เออปลูกเอออันนั้นกำลังปลูกหวานเลย
เออดีค่ะเนี่ย เออคุณนายคุณนายคุณนายไปไหนมาจ๊ะ ไปไหนมาจ๊ะ
อะไรอะไรอ่ะคุณหน่อย
คุณหน่อยมาไลฟ์สดค่ะมาหาไลฟ์สดมาเอาคลิป
อะ เหรอ
เจ้า
อ่าทุ่งนาเยอะแยะเลย
ทุ่งนาเยอะแยะเลยนี่นี่นี่
สวยขึ้นเยอะเลยเนาะมาอยู่ต้นพึ่งอ่ะคุณหน่อย
ไป ฮะ
หน่อยอ่ะ
ไม่อยู่ต้นพึ่งสวยขึ้นตั้งเยอะ
เออ
อยู่นู่นมันเป็นยื้อไว้
มันสมบุกสมบันเลยนี่
มันตากแดดเด้อ
ต้นพึ่งสบายอ่ะ
เออ
เออ
ต้นพึ่งสบายเลยนี่
อยู่หั่นน่ะโอ้ยญาติพี่น้องหลาย
ที่ไหน
อยู่บ้านดอนน้อย
<laughs> มันออกกลางตรงเกิน
อันเฮามาอยู่นี่เฮา บ่ได้ไปทางใดดู
เออ
ญาติพี่น้องก็บ่มี เออ เฮาก็มาอีนี่ อันนี้มาซื้อยากับลวดมานี่เลยไปซื้อยายายก็บอกยายอยู่นี่เด้อออกไปละคำเดียว
เออ
นั่งกินเหมือนลำไยอยู่เฮือน <laughs> เออไปไปไหนมาไปไหนมา
<laughs> อ่าตามสบาย ไปซื้อไหมบ้าง
อ๋อเออเออเออ
เที่ยงแล้วนิดหน่อย
ฮะ
เข้ากินข้าวก่อน
เอาเที่ยงแล้วคะ
จะเที่ยงแล้ว
อ่าขอบคุณค่ะเอาให้ถ่ายคลิป
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวอยู่ต้นเพิ่งนี้
อยู่ต้นพึ่ง